สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ชาวพระเครื่องทุกคนนะคะพี่ๆค่ะ พบกับน้องระพี EP ที่ 44 ค่ะพี่ๆค่ะ ประจำเช้า วันที่ 11 มีนาคม 2567 นะคะพี่ๆค่ะ เช่นเคยค่ะ น้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปค่ะพี่ๆค่ะ เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องระพีได้มา 20 รายการนะคะพี่ๆค่ะ เปิดรายการละ 300 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆเป็นเบอร์โทรนะคะของน้องระพีเลย 099-084-1561 นะคะพี่ๆค่ะหรือจะเป็นเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะที่เบอร์โทร 099-084-1561 นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้เนาะ ได้สมเด็จมา3รายการนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญก็มีเนาะเต่าหลวงปู่หลิวก็มีค่ะปิดตามีเตารีดเนาะโอเคค่ะพี่ๆขาถ้าเราพร้อมแล้วเนาะ นิดนึงค่ะพี่ๆขาฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะพี่ๆขาเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพีนะคะพี่ๆขา น้องระพีมา1วันมา2รอบจะเป็นรอบเช้ากับรอบเย็นนะคะพี่ๆขาฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะพี่ๆขาพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขออนุญาตซูมนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆขารายการที่1ค่ะพี่ๆขารายการที่1จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆนี่ พร้อมเลี่ยมเก่าๆค่ะพี่ขา เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเก่าๆเลยตัวนี้จะเป็นรุ่นหมุนเงินหมุนทอง999 ล้านนะคะพี่ๆขาตัวนี้จะเป็นวัดบ้านจานนะคะพี่ๆขา ศรีสะเกษนะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยๆพร้อมเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยๆพร้อมเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่ๆนะโอเคเหรียญหลวงปู่หมุนหมุนเงินหมุนทองนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยๆเลยเหรียญเก่าๆสวยๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปค่ะพี่ๆตัวนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขา จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่เลย ขอบข้างนะคะด้านหลังจะเป็นยันสีนะคะพี่ๆขา ด้านหลังจะเป็นยันสีนะพี่นะ ประมาณนี้นะคะพี่ขาตัวนี้จะมีพศ2467นะคะพี่ นี่ประมาณนี้นะคะ2467ค่ะพี่ขา เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ ไปต่อค่ะพี่ขารายการต่อไปเลยนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะพี่ขา นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพศด้านบนจะเป็น2469ค่ะพี่ขา2469นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ขา ด้านหลังนี่เลยด้านหลังประมาณนี้นะคะพี่ขา เหรียญสวยๆนะพี่นะเหรียญเก่าๆสวยๆค่ะพี่ขา ตัวนี้จะเป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่นะ สภาพใช้2469นะพี่ขาโอเคไปต่อนะคะพี่นะรายการต่อไปจะเป็นซุ้มกอค่ะพี่ขาเป็นซุ้มกอเก่าๆนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยพี่ขาซุ้มกอสวยๆนะพี่นะ ด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะพี่ ประมาณนี้นะคะพี่ขา รูปภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์หาน้องรพีได้เลยนะพี่นะน้องรพีถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ขา ประมาณนี้นะคะพี่นะ โอเคไปต่อค่ะพี่ขา รายการต่อไปค่ะพี่ขาตัวนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่ขาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุกร์พร้อมเลี่ยมนะพี่นะ นี่ ด้านหลังมีจานด้วยนะพี่นี่ด้านหลังมีจานนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุกร์พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขา เหรียญสวยๆนะพี่นะเหรียญสวยๆเลยพี่ขา พร้อมเลี่ยมสวยๆนะพี่นะ โอเคไปต่อค่ะพี่ขารายการต่อไปนะคะพี่ๆตัวนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ศุกร์2466วัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ ห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะคะพี่ขาตัวนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่ขาเป็นด้านหลังนะพี่นะ ห่วงเชื่อมด้วยนะพี่ขา ห่วงเชื่อมสวยๆเลยประมาณนี้นะคะพี่ขาเหรียญประมาณนี้นะคะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองมะขามเฒ่า2466นะคะพี่ขา ประมาณนี้ค่ะพี่ขาไปต่อค่ะพี่ขารายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่ขา เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะพี่ขาตัวนี้จะเป็นเนื้อทองผสมนะพี่นะ เก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆสวยๆค่ะพี่ขา เก่าๆสวยๆนะพี่นะด้านหลังค่ะพี่ขาด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังประมาณนี้นะคะพี่ขาเหรียญเก่าๆสวยๆค่ะพี่ขาเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะพี่นะเนื้อทองผสมนะคะพี่ขา ไปต่อนะคะพี่นะรายการต่อไปค่ะพี่ขาตัวนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ขา นี่ เหรียญสวยๆนะพี่นะเหรียญสวยๆเลยพี่ขา เหรียญสวยๆเลยขอบข้างค่ะพี่ขาขอบข้าง ด้านหลังนะคะ เหรียญสวยๆนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ขาเหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ รูปภาพไม่ชัดยังไงโทรหาน้องละพีได้เลยนะคะพี่ขาหรือจะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเดี๋ยวน้องละพีถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ขารายการต่อไปนะคะพี่ๆตัวนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อดิ่งนี่ ห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่เลย ขอบข้างนะพี่นะอันนี้ด้านหลังนะคะพี่ขาพศตัวนี้จะเป็น2481นะคะพี่นะพศตามนี้เลย2481นะคะพี่ขา นี่ขอบข้างนะคะด้านหน้านะคะพี่ขาด้านหน้าประมาณนี้นะพี่นะ เหรียญสวยๆค่ะพี่ขาห่วงเชื่อมด้วยเนาะรายการต่อไปนะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะพี่นะวัดท่ากระบือนี่ เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะพี่ขาเหรียญเก่าๆสวยๆค่ะพี่ขานี่ ด้านล่างจะเป็นพศ248ตัวนี้น่าจะเป็น2484นะคะพี่ๆนี่ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะพี่ขา ตามภาพเลยนะคะพี่ขาประมาณนี้นะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งนะพี่นะ วัดท่ากระบือ โอเคไปต่อค่ะพี่ขาน้องระพีได้สมเด็จมา3รายการเนาะ สมเด็จรายการแรกจะเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพนะพี่นะ นี่เลยสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพนะคะพี่ขา สวยๆเก่าๆไปเลยค่ะพี่ขาเก่าๆสวยๆไปเลยนะคะพี่นะด้านหลังนะคะพี่ขาด้านหลังประมาณนี้ ขอบด้านข้าง ด้านหน้านะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ขา รายการต่อไปค่ะสมเด็จองค์ที่2จะเป็นสมเด็จเก่าตัวนี้จะเป็นพิมพ์สีดำนะพี่นะ สมเด็จเก่าพิมพ์สีดำค่ะพี่ขา นี่เลย สมเด็จเก่าพิมพ์สีดำด้านหลังค่ะพี่ขาด้านหลังประมาณนี้ ประมาณนี้รายการต่อไปสมเด็จเก่าองค์ที่3จะเป็น สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะพี่ขา นี่เลย ขอบด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ขาประมาณนี้เลยนะ รายการต่อไปค่ะพี่ขาตัวนี้จะเป็นพระปิดตาเก่านะคะพี่ขาตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อผงนะคะเพราะว่าน้ำหนักมันจะค่อนข้างเบานะคะพี่ขา ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย พระปิดตาคุกลักเนื้อผงไหมน่าจะใช่นะคะพี่ขาประมาณนี้นะเพราะว่าน้ำหนักเบานะคะ รูปร่างใหญ่แต่ว่าน้ำหนักเบานะคะพี่ขา นี่เลย ประมาณนี้ค่ะพี่ขา รายการต่อไปจะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะ เตารีดหลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้านะคะพี่ขา นี่เลย ประมาณนี้นะพี่นะ ประมาณนี้นะคะพี่ขา ไปต่อรายการต่อไปค่ะพี่ขาตัวนี้จะเป็นเตารีด ขออภัยค่ะตัวนี้จะเป็น เต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ขา นี่ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจค่ะพี่ขาพร้อมเลี่ยมสวยๆนะพี่นะ นี่เลยพร้อมเลี่ยมสวยๆค่ะพี่ขา นี่เลย เต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะรุ่นสุขใจค่ะพี่ขา นี่ ตัวนี้จะเป็นวัดไร่ทองแดงค่ะพี่ขา นี่เลย รุ่นสุขใจ พร้อมเลี่ยมสวยๆนะพี่นะ ไปต่อค่ะพี่ขารายการต่อไปเลยนะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม2470วัดหนองโพนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขา2470นะพี่นะ นี่ประมาณนี้เลยนะพี่ขา เหรียญสวยๆนะพี่นะ ไปต่อค่ะพี่ขารายการต่อไปค่ะตัวนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยนะคะพี่นะ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆสวยๆค่ะพี่ นี่เลย ประมาณนี้ค่ะพี่ขา ไปต่อนะพี่นะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกรวยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อกรวยวัดโพสิตารามโอเค นี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะพี่นะนี่ เหรียญประมาณนี้เลยพี่ขาเหรียญสวยๆด้านหลังนะคะพี่นะ ด้านหลังประมาณนี้ นี่ ขอบข้างด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ขา รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆตัวนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ขา เป็นพระปิดตาหลังแบบนะพี่นะ นี่ ประมาณนี้ค่ะพี่ขา พระปิดตาหลังแบบโอเคค่ะพี่ๆขาน้องละพีลงครบทุก20รายการแล้วเนาะ พี่ๆชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรหรือทักไลน์หาน้องระพีได้เลยนะคะพี่ๆขา สำหรับวันนี้น้องระพีต้องขอตัวลารอบเช้าไปก่อนเจอกันอีกทีเป็นรอบเย็นนะคะพี่ๆขาสวัสดีค่ะ